มีจรรยาบรรณรึเปล่านะ
นายคล้าเป็นตัวแทนประกันวินาศภัยส่งงานให้กับบริษัทประกันวินาศภัยแห่งหนึ่งต่อมาได้ชักชวนเพื่อนชื่อนายหนาซึ่งกำลังตกงานเนื่องจากเศรษฐกิจตกต่ำมาช่วยขายประกันวินาศภัยให้ตนโดยมีเงื่อนไขว่าถ้านายหนาหาลูกค้ามาได้1รายตนจะจ่ายให้ 1,500 บาทการกระทำของนายคล้าถือว่าถูกหรือผิดจรรยาบรรณผู้ประกอบอาชีพตัวแทนประกันวินาศภัยก็ไก่ผิดเพราะนายคล้าชวนเพื่อนๆมาขายประกันวินาศภัยโดยไม่ได้รับใบอนุญาตตัวแทนประกันวินาศภัยขอไข่ผิดเพราะนายหนาไม่ซื่อสัตย์ต่อผู้เอาประกันภัยคอควายไม่ผิดเพราะนายหนาไม่จำเป็นต้องบอกใครว่าเป็นตัวแทนประกันวินาศภัยงองูไม่ผิดเพราะผู้เอาประกันภัยตกลงทำประกันกับนายหนาเองข้อนี้ตอบกอไก่ผิดเพราะขายโดยไม่ได้รับใบอนุญาตตัวแทนประกันวินาศภัย จรรยาบรรณและศีลธรรมของตัวแทนประกันวินาศภัยใดที่ปฏิบัติได้ยากที่สุดแต่ถ้าปฏิบัติข้อนี้ได้อย่างแท้จริงจะได้ชื่อว่าเป็นตัวแทนประกันวินาศภัยที่ดีและยอดเยี่ยมของธุรกิจประกันภัยกไก่มีความซื่อสัตย์ต่อผู้เอาประกันภัยบริษัทและเพื่อนร่วมอาชีพขอไข่ไม่กล่าวให้ร้ายตัวแทนหรือบริษัทอื่นคอควายรักษาความลับมิควรเปิดเผยของผู้เอาประกันและของบริษัทต่อบุคคลภายนอกงองูประพฤติตนอยู่ในศีลธรรมประเพณีอันดีงามทั้งธำรงไว้ซึ่งเกียรติศักดิ์ศรีและคุณธรรมแห่งอาชีวปฏิญาณ ข้อนี้ตอบงองูประพฤติตนอยู่ในศีลธรรมประเพณีอันดีงามทั้งธำรงไว้ซึ่งเกียรติศักดิ์ศรีและคุณธรรมแห่งอาชีวปฏิญาณ